เมื่อลูกค้ามาร้านชิงอาริงอาริง หันเมื่อไหร่ก็เจอ
ยินดีต้อนรับครับลูกค้า ทางร้านเราจะมีโซน indoor ครับลูกค้ามีโซน outdoor นะครับสามารถรับเป็นตรงไหน อ่าเดี๋ยวผมไปดู indoor ได้ ได้ครับข้างในนี่แอร์เย็นมากเลยนะครับ ครับผมครับ ครับ ลูกค้ารับอาหารอะไร อ๋อสั่งตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่ครับลูกค้า โอเค มีแกงโบราณ
หันเมื่อไหร่ก็เจอ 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 หันเมื่อไหร่ก็เจอแต่พนักงานร้านชิงอาริงอาริงนะ